สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องสภาพบุคคล ผู้เยาว์คนไร้ความสามารถ และก็คนเสมือนไร้ความสามารถครับ
สภาพบุคคลนะครับสภาพบุคคลคือสภาวะหรือความสามารถที่ผู้ทรงสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายครับอันได้แก่บุคคลธรรมดาหรือบุคคลที่มีชีวิตจิตใจและมีความ เป็นจริงทางชีวภาพมีการเกิดและตายตามธรรมชาติครับ สภาพบุคคลเริ่มเมื่อใดครับตามมาตราสิบห้านะครับสภาพบุคคลย่อมเริ่มจาก ตั้งแต่คลอดแล้วและอยู่เป็นทารกและสิ้นสุดเมื่อตายลงในครรภ์มารดาหรือ จะมีสิทธิต่างๆได้หากว่าเกิดและรอดอยู่ตามมาตราสิบห้า บัญญัติให้เริ่มสภาพบุคคลเมื่อครบสององค์ประกอบนะครับหนึ่งคือการคลอดแล้วและ การอยู่รอดเป็นทารก การคลอดแล้วนะครับตัวบทใช้คำว่าคลอดแล้วโดย ให้ความหมายว่าคลอดแล้วว่าอย่างไรในทางการแพทย์นะครับ การคลอดนับถือว่า ตั้งแต่เริ่มเจ็บท้องคลอด และสิ้นสุดเมื่อเด็กทารกคลอดแล้วรวมทั้งการหดตัวของมดลูกซึ่งกินเวลาไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมง
สำหรับการอยู่รอดเป็นทารกนะครับ ในทางการแพทย์พิจารณาจากการที่เด็กคลอดแล้วมีการแสดงปฏิกิริยาแห่งชีวิต อย่างใดอย่างหนึ่งเช่น การหายใจนะครับ ทีนี้การสิ้นสภาพบุคคลนะครับผมมาตรา สิบห้า วรรคหนึ่งบัญญัติว่าสภาพบุคคลสิ้นสุดลงเมื่อตาย เมื่อเมื่อบุคคลถึงแก่ความตายสิทธิและหน้าที่ของผู้ตายย่อมตกทอดไปยังทายาทครับผม หนึ่งนะครับ การตายเป็นการสิ้นสภาพบุคคลโดยธรรมชาติ บุคคลจะถึงแก่ความตายตามธรรมชาติเมื่อหยุดหายใจและหัวใจหยุดเต้น สอง การสาบสูญเป็นการสิ้นสภาพบุคคลโดยผลของกฎหมาย ผู้ใดถูกศาลสั่งให้สาบสูญก็เท่ากับว่าถึงแก่ความตายครับ
ครับสำหรับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นผู้เยาว์นะครับ ผู้เยาว์คือผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เป็นผู้ที่ยังอ่อนในด้านสติปัญญาและร่างกาย ผู้เยาว์ไม่สามารถทำนิติกรรมได้ตามลำพังตนเอง เพราะขาดความรู้ความชำนาญ ถ้าปล่อยให้ผู้เยาว์ทำนิติกรรมได้ตามลำพังตนเองแล้ว อาจจะทำให้ผู้อื่นซึ่งมีความรู้ความสามารถดีกว่าทำการเอาเปรียบได้ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้เยาว์ ครับ การบรรลุนิติภาวะของผู้เยาว์นะครับ หนึ่ง บรรลุนิติภาวะโดยอายุ บุคคลย่อมพ้นจาก ภาวะผู้เยาว์และบรรลุนิติภาวะเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ตามมาตรา หนึ่งเก้า นะครับ สอง บรรลุนิติภาวะโดยการสมรส ผู้เยาว์ย่อมบรรลุนิติภาวะเมื่อทำการสมรส ได้ ทำเมื่อชายและหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ตามมาตรา สองศูนย์ และ หนึ่งสี่สี่แปด นะครับ ผู้เยาว์ทำนิติกรรมมาตรา สองหนึ่ง บัญญัติไว้ว่าผู้เยาว์จะทำนิติกรรมใดๆต้องได้รับความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรมก่อนการใดๆผู้ ผู้เยาว์ได้ทำลงปราศจากความยินยอมเช่น ว่านั้นเป็นโมฆียะเว้นแต่จะบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น ใครเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับ หนึ่ง ผู้ใช้อำนาจปกครอง สอง ผู้ปกครอง ถ้าผู้เยาว์ ไม่มีบิดามารดาหรือบิดามารดาถูกถอดอำนาจจากปกครอง อาจมีการตั้งผู้อื่นเป็นผู้ปกครองได้ตามมาตรา หนึ่งห้าแปดห้า นะครับ ผู้ปกครองนั้นได้ตั้งโดยคำสั่งเมื่อมีการร้องของ ญาติของผู้เยาว์ อัยการหรือผู้ซึ่งบิดามารดา ที่ตายทีหลังได้ระบุชื่อไว้ในพินัยกรรมให้เป็นผู้ปกครองตามมาตรา หนึ่งห้า แปดหก นะครับ
การให้ความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรม จะทำอย่างไรก็ได้ เช่น การให้ความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยวาจา หรือการให้ความยินยอมโดยปริยายก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของนิติกรรมนั้นๆ เช่น ผู้เยาว์ต้องการทำนิติกรรมซื้อรถยนต์หนึ่งคัน ผู้แทนโดยชอบธรรมอาจจะเขียนหนังสืออนุญาตให้ผู้เยาว์ซื้อได้ หรืออนุญาตด้วยวาจาซื้อได้ ต่อไปนะคะเป็นหัวข้อผู้แทนโดยชอบธรรมต้องให้ความยินยอมเมื่อใด การให้ความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรมนั้น ต้องให้ก่อนผู้ผู้เยาว์ทำนิติกรรม หรืออย่างช้าขณะที่ผู้เยาว์ทำนิติกรรม ถ้าให้ความยินยอมภายหลังถือว่าเป็นการสัตยาบัน ผู้แทนโดยชอบธรรมนิติกรรมเหล่านี้มีดังนี้คือ
หนึ่ง นิติกรรมที่ทำให้ผู้เยาว์ได้ไปซึ่งสิทธิอันใดอันหนึ่ง สอง นิติกรรมที่ผู้เยาว์ต้องทำเองเฉพาะตัว ผู้เยาว์อาจจะทำการใดๆได้ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นการต้องทำเองเฉพาะตัว นิติกรรมเช่นนี้ผู้เยาว์ทำได้เอง โดยไม่ต้องขออนุญาตจากผู้แทนโดยชอบธรรม สาม นิติกรรมซึ่งเป็นการสมแก่ฐานานุรูป และจำเป็นในการดำรงชีพตามสมควรของผู้เยาว์ สี่ ผู้เยาว์ทำพินัยกรรม ผู้เยาว์อาจจะทำพินัยกรรมได้เมื่อมีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ โดยไม่ต้องขออนุญาตจากผู้แทนโดยชอบธรรม ถ้าเป็นผู้เยาว์ทำพินัยกรรมโดยมีอายุไม่ถึง สิบห้า ปีบริบูรณ์ พินัยกรรมนั้นย่อมตกเป็นโมฆะ ห้า ผู้เยาว์ประกอบธุรกิจการค้าหรือทำสัญญาเป็นลูกจ้าง ในกรณีผู้เยาว์ประกอบธุรกิจทางการค้าหรือธุรกิจอื่น หรือ ในการทำสัญญาเป็นลูกจ้าง ในสัญญา จ้างแรงงานนั้นต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้
ครับต่อไปคนไร้ไร้ความสามารถครับผมมาตรายี่ ที่ยี่สิบแปดวรรคหนึ่งบัญญัติไว้ว่า บุคคลวิกลจริตผู้ใดถ้าสมรสก็ดี หรือผู้บุพการีกล่าวคือ บิดามารดาปู่ย่าตายายทวดก็ดี ผู้สืบสันดานกล่าวคือลูกหลานเหลนสืบก็ดี ผู้ปกครองหรือผู้พิทักษ์ ผู้ซึ่งปกครองดูแลบุคคลนั้นก็ดี หรือพนักงานอัยการก็ดี ร้องขอต่อศาลให้สั่งให้ บุคคลวิกลจริตผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถศาลจะสั่งให้บุคคลวิกลจริตนั้น ผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถก็ได้ บุคคลที่มีสิทธิร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้บุคคลวิกล จริตเป็นคนไร้ความสามารถ ซึ่งมีความ สามารถได้แก่หนึ่งคู่สมรสสองผู้บุพการีกล่าวคือบิดามารดาปู่ย่าตายายทวดสามผู้สืบสันดานกล่าวคือลูกหลานเหลนสืบเป็นต้น สี่ผู้ปกครองหรือผู้พิทักษ์ห้าผู้ซึ่งปกครองดูแลบุคคลนั้นอยู่หกพนักงานอัยการ
ต่อไปนะครับก็เป็นผลของการเป็นคนไร้ความสามารถนะครับหนึ่งต้องอยู่ในความอนุบาลนะครับบุคคลซึ่งศาล ได้สั่งเป็นคนไร้ความสามารถนั้นต้องจัดให้อยู่ ในความอนุบาลมาตรา ยี่สิบแปด วรรคสอง ผู้อนุบาลของคนไร้ความสามารถได้แก่ครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เยาว์เป็นคนไร้ความสามารถครับ หนึ่งจุดสอง บุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะและไม่มีคู่สมรสครับ หนึ่งจุดสาม สามีและภรรยาเป็นคนไร้ความสามารถครับ สองนะครับ ถูกกฎหมาย จำกัดความสามารถใน การทำนิติกรรมนะครับมามาตรา ยี่สิบเก้า บัญญัติไว้ว่า อัน บุคคลซึ่ง ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ ได้กระทำลง การนั้นเป็นโมฆียะ
ต่อมานะครับเป็นผลของ การเป็นคนไร้ความสามารถนะครับ มาตราที่ สามสิบเอ็ด บัญญัติไว้ว่านะครับ ถ้าเหตุที่ทำให้เป็นคนไร้ความสามารถได้สิ้นสุดไปแล้ว และบุคคลนั้นผู้นั้นเอง หรือบุคคลใดๆ ดังกล่าวมาในมาตรา ที่ ยี่สิบแปด ร้องขอต่อศาลก็ให้ศาลสั่งเพิกถอนคำสั่ง ที่ให้เป็นคนไร้ความสามารถ นั้นคำสั่งของศาลมาตรานี้ ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ผู้มีสิทธิร้องขอให้ศาล ถอนคำสั่งเป็นคนไร้ความสามารถดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ คนไร้ความสามารถนั่นเอง เมื่อหายจากวิกลจริต สอง คู่สมรส สาม ผู้บุพการี สี่ ผู้สืบสันดาน ห้า ผู้ปกครองหรือผู้พิทักษ์นะครับ หก ผู้ซึ่งปกครองดูแลบุคคลนั้นอยู่ เจ็ด พนักงานอัยการนะครับ
คนเสมือนไร้ความสามารถนะครับ มาตรา สามสิบสอง บัญญัติไว้ว่าบุคคลใดมีกายพิการ หรือมีจิตฟั่นฟั่นเฟือน ไม่สมประกอบ หรือประพฤติสุรุ่ยสุร่าย เสเพเป็นพาจิน หรือติดสุรายาเมา หรือมีเหตุอื่นใดทำนองเดียวกันนั้น จนไม่สามารถจะจัดทำการงานโดยตนเองได้ หรือจัดกิจการไปในทางเพื่ออาจจะเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัว เมื่อบุคคลตามที่ระบุไว้ในมาตรา ยี่สิบแปด ร้องขอต่อศาล ศาลจะสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ได้ จากมาตรานี้จะเห็นได้ว่าการเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถมีหลักเกณฑ์ดังนี้คือ หนึ่ง มีเหตุบเหตุบกพร่องบางอย่าง เหตุบกพร่องที่ศาลอาจสั่งให้บุคคลเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ ได้แก่กายพิการ จิตฟั่นเฟือน ประพฤติสุรุ่ยสุร่าย ติดสุรายาเมา แล้วก็มีเหตุอื่นทำนองเดียวกันกับที่กล่าวมานะครับ สองนะครับ ไม่สามารถจะจัดทำการงานโดยตนเองได้ หรือจัดกิจการไปในทางที่อาจจะเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนหรือครอบครัว
ครับ ต่อไปก็จะเป็นบุคคลที่มีสิทธิเรียกร้องให้ศาลมีคำสั่งให้บุคคลเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถนะครับ บุคคลที่มีสิทธิเรียกร้องขอต่อศาลให้ศาลสั่งให้บุคคลที่มีเหตุบกพร่องและไม่สามารถจะทำงานได้โดยตนเองได้ตามมาตรา สามสิบสอง เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถคือบุคคลตามมาตรา ยี่สิบแปด ซึ่งได้แก่ หนึ่ง คู่สมรส สอง ผู้บุพการี กล่าวคือบิดามารดา ปู่ย่าตาทวด สาม ผู้สืบสันดาน กล่าวคือลูกหลานเหลนลือ สี่ ผู้ปกครองหรือผู้พิทักษ์ ห้า ผู้ซึ่งปกครองดูแลบุคคลนั้นอยู่ และ หก พนักงานอัยการครับ
สิ้นสุดของการเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถนะครับ การเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถสิ้นสุดลงเมื่อเหตุที่ศาลได้สั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถได้สิ้นสุดลงไปแล้ว เช่นคนเสมือนไร้ความสามารถมีจิตเป็นปกติ หรือไม่ประพฤติสุรุ่ยสุร่ายหรือไม่ติดสุรายาเมาต่อไปนะครับ และสามารถประกอบการงานได้โดยตนเอง ผู้มีสิทธิ์ร้องขอให้ศาลออกคำสั่งเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถมีดังนี้นะครับ หนึ่ง คนเสมือนไร้ความสามารถนั่นเอง สอง คู่สมรส สาม บุพการี สี่ ผู้สืบสันดาน ห้า ผู้ปกครองหรือผู้พิทักษ์ หก ผู้ซึ่งปกครองดูแลบุคคลนั้นอยู่ เจ็ด พนักงานอัยการ
ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ